คลิปนี้นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศเจ้าปูลมกันบ้างนะครับ ใครไม่เคยเห็นปูลมนะฮะนี่ใช้ผมว่าผมพยายามถ่ายภาพมันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเพราะมันวิ่งเร็วมากเลยนะฮะ ครั้งนี้เจอปูลมมันยืนอยู่ที่ชายหาดนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีย่องเอา แล้วก็ค่อยๆขยับกล้องเลื่อนเข้าไปนะครับนี่ซูมไปแล้วครับ วิ่งหนีเลย เดี๋ยวครับ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวอย่าให้มันรู้ตัว จะได้เก็บภาพมาฝากฝากเพื่อนๆกันนะครับ ว่าหน้าตาเจ้าปูลมนี่เป็นยังไง อุ้ยใหญ่ไปแล้ว นี่ครับลักษณะของเจ้าปูลมนะครับ ตามันจะเป็นตาเรียวๆยาวๆดวงกลมนะฮะ ดูแล้วน่ารักมากๆเลย แล้วก็ที่เห็นเม็ดทรายปั้นเป็นกลมๆอยู่ที่พื้นทรายนะครับ จริงๆไม่ใช่ฝีมือของเจ้าปูลมนะครับ เขาว่าตัวที่ปั้นทรายนี่คือเรียกว่าปูทหารนะฮะ แต่ว่าเจ้าปูลมนี่จะอยู่ที่ชายหาดเหมือนกัน วิ่งไวมากนะครับ เขามีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะครับว่า ชื่อว่าปูผีนะฮะ เพราะว่ามัน โอ้โหแวบไปแวบมานะครับ แล้วก็ที่เรียกปูลมนี่ว่ามันเคลื่อนตัวไวมากนะฮะดุจสายลมว่างั้น ตัวมันนิดเดียวนะฮะ ถ้าได้เห็นจริงๆตัวมันนิดเดียวเอง หลายคนคงเคยวิ่งไล่จับปูลมกันมาแล้วนะครับ